ไปเร็ว ดุกดุกวะ
ค่ะตอนนี้นะคะ เจ้าหน้าที่กำลังทำการจับปลานะคะ จับปลานะคะหลังจากที่ดูดออกแล้วนะคะ นี่ค่ะที่ได้นะคะ นี่มีปลาดุกปลาช่อนนะคะ
กันเลย
ตัวไม่ใหญ่มาก
ไข่ต้ม
กำลังดีกำลังดี
ไอ้ถามบ้างดิ
แต่ว่ามีโคลนเยอะเลยโคลนตมเยอะเลยเอาป่ะ
ตมเลิกตมเลิก
เจ้าหน้าที่นี่แบบ
ตมดูด
สนุกสนานมากเลย
แต่ฉันไปแล้วขาครึ่งนึง คนม้วนเลย
เราไปเดินตรงนู้นไปเดินตรงนู้น
ไปบ้างดิ
นี่ไงนี่ไงอีกตัวหนึ่งอ่ะ อีกตัวหนึ่งเอาเวียงเอาเวียงไปซ่อนเอาเวียงนั่นเอาเวียงให้เขาก่อนอย่าไปวิ่งตรงนั้นไม่มีน้ำตรงนี้มีน้ำอยู่แล้ว น้องวิวตรงนี้มีน้ำอยู่แล้วเนี่ยมีปลาด้วยเนี่ยเอาเวียงไป เอาเวียงไปส่วนเอาแล้ว เนี่ยเอาเวียงไปอย่าเพิ่งไปจับมันสิแลนหนีนี่นะเวียงนะ มันอยู่ในนั้นแหละนะเมื่อกี้
เดี๋ยว
เอาเวียงไปเอาเวียงโอ้เก่ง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 เอา
ได้แล้ว โอ้ย
บอกว่าจะเห็นจังสันปะ เอาเวียงไป ย้อนเวียงไปเขานะ มันจับอะไร
โอ้ ลงมาเลยอีกคือเก่าไปทางคุณ
แมนแมนแมน
คุณน่ะ
ดึกผิดทาง เอาเวียงไปใส่เอา
จังหวะ โอ้
เอาลงใส่แล้วล่ะ
ขากู
นี่บักจริงเลย
บ่เร็วขี้ต้มหลายปะนะ
เก่งเก่งนี่เนี่ยเอาไป เอาวิ่งลงไปนะดึกวิ่งลงไปแล้วก็
เรื่องขึ้นไปกัน
เอาเรียมเอา
ดึกลงงั้นเหรอ
ตัวนะคนมือน่ะ
เอาไม่ใช่เอาปลาเข็ง
โอ้ปลาเข็งปลาเข็ง ปลาเข็งปลาเข็ง
ระวังมือเลยล่ะ
ปลาแข็งหรือปลานิ้น
ปลาเข็ง
ปลาเข็ง โอเคนี่นะคะคุณผู้ชมนี่ค่ะที่ได้ค่ะ อู้ได้เยอะเลยได้เยอะเลย ลุ้นลุ้นลุ้นต่อไปอีก
เดี๋ยวมันบ่ขึ้นได้ตมขึ้นมาดิอุ้ย
ตอนนี้กำลังจับปลานะคะที่หนองสาค่ะ หลังจากดูดน้ำออกแล้วนะคะ ไปสิดไปทัว อย่าไปสิดไปอังสันแม่หนูสิดดีๆดูสิดขึ้นฟังอ่ะขึ้นฟัง สิดไปทางไหนนั่นใด
เดี๋ยวมันไม่ทัน
ตั้งใจดีๆคิดดีๆก่อนที่จะสิด
เดี๋ยวค่อยไปเอา
ถ้าเห็นปลาดุกอย่าไปจับนะ
โอ้ เดี๋ยว
ดูปูให้หน่อยนะ ไม่ออกใช่ไหม ไม่ใช่เดินออกนี่ <laughs> เดินออกหมด นี่ค่ะที่ได้นะคะทุกคน
บอยเอา
มีปลาช่อน ปลาดุก
เยี่ยมมาก
ปลาหมอ
เชื่อไหมเชื่อไหมอยู่ไหม
โอ้
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โอ้โอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
แม่ พี่โรบัสลงมานี่
สามไปสาม เอามา
เก่งเลยน้องสามเนี่ยแต่ไปเป็นพนักงานจับปลาดีอยู่
โอ้ย
นู่นนู่นนู่นไปจับแล้วเขาไปจับไปแม่
กังฟูกังฟูเรียมกังฟู
น้อง
เดี๋ยวผมเจอ เรียมกับมึงจับได้มึงเป็นกังฟูเลย
โอ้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 
ตัวบอกนี้เลยอ่ะ
โอ้ยตัวเบลอเลยตัวเนี้ย ตัวเบลอเลย
นี่เรียมกับมึงจับตัวนั้นได้มึงเป็นกัง
ได้ไหมไม่ มี
โอ้ไปสามแล้ว ไอ้
แม่
ว้าว
แม่สวิงงูแม่แม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 เออสวิงสวิง
เอาวิ่ง เอาวิ่งสวนเอาเลย
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง
เออถ้ามันอยู่แล้วมันอยู่
โอ้ยลุ้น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 
อยู่แล้วยังไงก็อยู่
เฮ้ยปุนาปุนาปุนา
อยู่ไป
บอกมึงลองทำลองสักกา
พี่วัดมานี่พี่วัด
ที่ไหนอ่ะ
พี่วัดมานี่ มานี่
ตัวบักใหญ่เลย
สิอย่างนั้นมันเนี่ย
นั่นเลี่ยมนั่นเลี่ยมนั่นบ้านนั่น ปลาดุกอู้
อุ้ย
ไม่เดี๋ยวไม่ถึงว่ะ แต่
ปลาดุกบอย
ไม่รู้สิ
บู๊อยู่ข้างมึงเลี่ยมเยอะแยะได้ปลา
เดี๋ยว เอาตัวนี้กัน อุ้ย
เก่งเก่งเก่งน้องสามมาเอาแล้วลูกโอ้ลงไปแล้วลงไปแล้ว
เฮ้ย
ดูด้วยนะถ้าเป็นปลาดุกอย่าไปจับนะ
เว้ยยังไม่คุย
ไปจับเลย
ดูรู้ไหมปลาดุกอ่ะ
มันมาอยู่ตรงนี้
มันบ่ได้เดี๋ยวเฮ็ดจังซั่นน่ะ
ไหนอ่ะได้
ทำดีๆ มันไม่พ้นน้ำ
ไหนวะ
เออมันไม่พ้นน้ำหรอกหนูไปทำงั้นอ่ะ
ไปยังวะ
มันไม่ขึ้นว่ะ
ฮะ
มันไม่ขึ้น
ไม่ได้หันหลายดิมองหมกเหลี่ยมนางดิ
จิงเกอร์เบล ปลามันเลยเข้ามา
คำแมนตัวนี้แท้นี่พาเรียนเราไปนี่
แม่นหรือเปล่า
โอ้ตัวหนึ่ง
เออนั่นแหละกวนกวนนั่นแหละเดี๋ยวก็ขึ้น
กวนเนี่ยละเลี่ยมกวนอยังมองหันละเลี่ยมมันสิขึ้นเอง
กวนกวนแล้วก็ขึ้นมาลูก
มา ตัวบด ไหนวะ
มันดิดลงมา
เลี้ยงกังฟู
โอ้โห
พี่เบิดละ
คนมึงจับได้มึงเป็นกังฟู
ไปละไปละไปละ
เอาไป
เออมันจะขึ้นไปตรงนั้นแหละให้มันอยู่ตรงนั้นน่ะให้มันอยู่ข้างบนน่ะอย่าให้มันลงมาข้างล่างเออให้มันอยู่ตรงนั้นแหละ
ไปลูกไปลูก
เอาซิดขึ้นไปเลยป่ะเนี่ย ซิดขึ้นไปเลย
ตันเบียน
เออแหละให้น้องสามไปเอาแล้วลูก
ตามดึกมาหายายสิ
เอาดึงไปทางไหนอ่ะถ้าดึงมาไกลมันตายนะปื้อ เก่งอยู่เรา
ปลาด้วย
กังฟูกูเป็นกังฟู
โอ้มีคนเก่งๆไปไหน
ย้อนมาเต็มเต็มเลย เป็นไรอ่ะ
ตมเยอะมันก็อยู่ในตมนี่แหละ
แม่นอยู่ในนี่
ต้องมือคนร้ายอ่ะ
หลายอยู่
แม่น
นั่นเอาไหมครับ
เฮ้ย
กวนข้างล่างอะไรเดี๋ยวมันก็ขึ้นมากวนกวน
ยัง
กวนกวนก็ขึ้นมา
หนูเคยมานาไหมบอกพี่สาวหนูเคยมานาไหมไม่มา
อ่ะสามเอา โอ้
หนูเคยมานาไหมบอกพี่สาวหนูเคยมานาไหม
ขึ้นมาได้
ดูปูให้หน่อยนะออกหรือยัง
เบิ่งปูให้ได้เด้อน้ำมันออกบ่
โอเค โอเค
หนูเคยมานาไหมบอกพี่สาว
นี่ค่ะ ได้เยอะแล้วนะเนี่ย
หนูเคยจับปลาอย่างนี้ไหม เห็นไม่หันละ
นี่
จะน้อยกระโดดลงไป กลัวไหม
ส่วนใหญ่ก็เป็นปลาช่อน
พิรวัตรพิรวัตรลงมานี่ มานี่จะสอนมานี่ เล่นแม่งคลิกเนี่ย
พามาจับปลาค่ะ ไม่ใช่พามาจับปลามาถ่ายคน ไม่ถ่าย ถ่ายคนจับปลา คน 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 คนแล้วมันก็จะขึ้นมา มันอยู่ในนั้นแหละ เยอะเลย
หลายอยู่
ค่อยๆคน
เอาขึ้นไปก่อน อยู่ในนี่แหละ
โอ้โห
ดูไอ้ตัวนี้เนี่ยวะเนาะ
โอ้ตัวหลุนบอยเอาไป สามตัวละ จะหาโลไปสามตัว
เนี่ย เพื่อนมันติดคอดิ แค่ไหนแค่นี้เนี่ย แค่ไหนที่อยู่
ปลาดุกสิ แม่ดี
ไปเหมือน อันนี้โค้นอุ๊ย ปวดหลัง
เอาแม่สาม
ไว้คนมือ
จะจับแห้งจับปลาค่อยๆจับ
เราก็เริ่มเหมือนกันนะเนี่ย
เยอะอันนี้ เยอะเลยจ้ะ
โอ้ย คือต้มไหม
เออต้มผักต้มเนี่ย เนี่ยน่ะเรียมนั่นน่ะ
แล้วกูเราไปกูละ
มาแล้วยัง
ไปยังไง
ไปดูพ่อ
ติดเยอะ เติมปลาอย่างไรปลาช่อน
จริงๆมันบุบน่าจะเบิดทอดปานนี้นะว่ะ
มึงมามึงกู
โอ้
หาดีๆตัวล่ะ
มีไหม เจอไหมน้องวิวเจอไหม
มานี่
เจอผมเรียกไว้พ่อ
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
โอ้ เออ
ตาได้สองตัวนะบอยไม่ได้สักตัวเลย
นี่
น้องบอยไปเล่นน้ำ
เอา จับเร็วๆจับอยู่บ่ล่ะ
ตัวเล็กใช่ไหม
จับอยู่ เอาให้
กุ้งเหรอ
แค่ไอ้อย่างไข่บอย
ปลาดุกปลาคอติปลาดุกวะ
แม่ตัวบางใหญ่เลยปะล่ะ
ปลาหยัง
ตัวเบลอเลยอุ๊บ ไปแล้วปะเนี่ย
ปล่อยตัวเตี้ยวะ
นี่ฮู้ฮู้ ฮู้ฮู้ฮู้
มันบ่ได้ดอกนะ
เอานี่ลงไปเนี่ยเอานี่ลงไปใส่นะจะดึกไหมมันสิตาย
เขาเดียวจะมีทำการหาให้
ปืด
ที่ใส่ล่ะ
ปลาหยัง
ข้างๆนี่
ปลาหยัง ปลาคอนี่ปื้อ คนยังเนี่ย
ตัวบักใหญ่แล้วตัวบักใหญ่แล้วปืด
เยี่ยมถือปลาดิ
สุดยอดสุดยอด
จะถ่ายรูป
พ่อปลาแม่ปลา
เอาแม่เอาแม่เรียบจับมาไหมลูก
เหยียบมันก่อนหินว่าโขลยเว้ย
ใส่ไปใส่เลย
ให้เดินก่อนได้หรอ
แสดงว่าไม่ได้ปล่อยปลาขาวใช่ไหม
บ่ปล่อย
อืม
หาไม่ได้คือนี่นี่แหละ
มาช่วยมีแปดสามตัวเตี้ยวะ
ตายเรียง
พี่ว่าลงมานี่
โอ้
มองแล้วบอกเรียมนี่หลายตัว
หลายจริง
เออเอาบ่ได้
แต่มัน
มันคูณอยู่บ่
มันบ่ขึ้นนะ
ตะกี้ พ่อดิ
กวนกวนเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาแล้วไปกวนน้ำฟังน้ำอย่างน้ำพุทธะ
ไอ้บอยเป็นตายของน้าเหรอ
กวนกวนน้ำฟังเออกวนเมืองแล้วมันก็ มันเจอมือเฮามันก็สิ เนี่ยดูสิดูตาเจออย่างเงี้ยดูสิ เขา กวนลงไปข้างล่างมันก็จะเจอ
พี่วัดมานี่
อีเด้
เจม
นั่นแหละหาตามนั้นแหละ หาตามที่แบบขอบๆอ่ะ ไม่ใช่ไปนอนเล่นอยู่เฉย
ดูนะบอยดูนะบอย
ทำดีๆ กวนดี
ไม่ได้นอนเลย
ๆนั่นแหละเออนั่นแหละจับดูอย่างเงี้ยบางทีเขาซ่อนอยู่ในนั้นน่ะ
เขาเริ่มยุบเป็นแล้ว
หาเมือง
น้าบอยจะได้ตัวใหญ่
มากกว่าที่คิดนะ
พี่ระวังพี่ระวังอย่างนี้ตัวใหญ่
ต้มหลาย นั่นนั่นนั่นเป็นว่านั่น
แม่เนาะ
นั่นละนั่น
นู่นนู่นนู่นตัวเบลเลอร์มาอีกแล้วนู่นปื๊ดแบบนี้เลยปะเนี่ย
เอาเลยเอาเลย บัว เอายาก
อยู่ทางนอกพ่อหนู
มันอยู่ในดินตัวนี้
ดูสิ
เห็นตัวหนึ่งตัวใหญ่อยู่ที่ทางนอกอ่ะ
แม่น
มันนานไปอ่ะ
อยู่ในดินใช่ไหม
โอ้
มันยังเหลือหลายวะ
ปลาตัวใหญ่
สามโลปานนั้นแล้วก็ลงโลสาม
มีไหม
เออไอ้สามลูกปานาแล้วก็ลงหมด
จะลงไปเด้อเอาซ้ำนั่น
ที่สกัด
ไม่มีที่นั่ง
นะสามมา ของเสียเขา การเรียนรู้
เนี่ยหอย
อยู่ไหนแล้วไปจับปลาซอย
แม่น
มันหนักเบิดตัวนี้นะ
ต้มหลาย
อยู่ข้างหลังกันพ่อมันสิมีอยู่บ่ข้างหลังมันสิมีตัวหนึ่งน้องกวนอ่ะ
นี่อยู่
แล้วตีกินดินตัวนี้ไหม
แมนแมนตัวหนึ่งอยู่ข้างหลัง
ฮะ
สูงมองไหนมันสิออกได้ อันหมดนี้นี่
คือว่านั่นเมืองคือว่าคนเมือง
ยังได้อยู่ ไม่ควนอยู่เนี่ย
น้องสามน้องสาม น้องสามตรงแล้วน้องสาม
ได้ไหมลูก
เดี๋ยวเราถามลงต้มก่อน นี่อยู่ซื้อน้ำพออยู่ผีหลายนั่นนั่น
คนเมืองสินะคนเมืองนะ
ลงแล้วลงแล้วเรียบร้อย
บ่ได้ซ้ำ
โอ้
แล้วพ่อลงน้ำเราอยู่ข้างหลัง
กวดขึ้นมาเลยเสยขึ้นมาเลย
นั่นแหละพ่อ หนูตดเหรอ
สาวเมืองมีบ่ มีไหม สาวเมืองเอามือนะสาวเมืองนะ มันก็ตำมือตุตุอยู่เด้ มันอยู่ใต้นี่ เออสาวเมืองเอามือสาวเมืองสาวคือพี่บอยนั่น
เออเช้ายังสั่นหาปลา
เออสาวเมืองมันสิตำมือเฮามันอยู่ข้างในข้างใน โอเค
โอ้ขึ้นลุกขึ้นไม่ได้
น้ำเพชรตื่นขึ้นมาแล้วจะเห็นเราไหมเนี่ย จะถามหาเราไหมเนี่ย หนู
มันน่าจะอยู่ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มันลึกกว่า
ก็เมื่อวานน้ำเพชรร้องไห้น้ำเพชรกลัว
นั่น มาแล้ว เห็นไหมดูตาไปซาวทางโน้นนั่นได้เห็นไหม ไปซาวหาเร็ว
ตอนเมื่อวานไงที่เราลงมา
โอเคขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ก็จะหาไปเรื่อยๆอีกสักพักหนึ่งนะ ใช่ พอได้อ่อมอยู่ นี่ค่ะขอบคุณค่ะ